ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ถึงไทย ตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดพระแก้วและศาลหลักเมือง เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาสนา นาน่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดังได้รายงานว่า ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับสำหรับประวัติท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เป็นพระราชโอรสองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปัจจุบันพำนักอยู่ที่ณกรุงนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา และล่าสุดวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาสนา นาน่วมได้โพสต์คลิปภาพรายงานว่า ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม โดยมีพี่น้องประชาชนได้เจอและขอถ่ายรูปด้วยความปลื้มใจ